เทศกาลเชงเม้งก็มาถึงแล้วนะครับ แล้วผมเชื่อเลยว่าเหล่าคนจีนทุกคนที่อยู่ในไทยเนี่ยจะต้องไปเชงเม้งใช่ไหมครับ จะต้องแบบกลับไปที่หลุมศพของอากงอาม่าเหล่ากงเหล่าม่าอะไรก็ว่ากันไป แต่ล่าสุดที่ผมไปเชงเม้งนะครับผมก็มีข้อสงสัยนะครับว่าตอนกลางคืนบรรยากาศจะเป็นยังไง แล้วมันมีเรื่องเล่าอะไรบ้างไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมผมก็เลยตัดสินใจนะครับไปสัมภาษณ์คนแถวนู้นนะครับว่ามีเรื่องเล่าอะไรบ้างไหมที่นี่แบบว่าเขามีเรื่องเล่าแบบเรื่องผีอะไรอย่างงี้บ้างปะ
ก็มีนะคะ ก็คือเหมือนเคยมีคนอ่ะเขาขับรถมาน่าจะไปเที่ยวนี่แหละ
อ่า
แล้วทีเนี้ยเขาก็ไม่รู้ว่าทางนั้นอ่ะมันมีสุสานอะไรเงี้ย แล้วเขาก็เลยขับผ่านไป
อ่า
แล้วก็ขับวนไปอยู่งั้นนะคือออกไม่ได้
แบบหาทางออกไม่ได้
ใช่ค่ะ เขาก็จะรู้สึกว่าแบบตลอดทั้งทางเลยมีคนมองเขาอยู่ มีคนแบบนั่งรถไปด้วย
นั่งรถไปด้วยเลยเหรอโหข้างในคือข้างในมันเปี่ยวมากเลยใช่ไหม
ก็เป็นป่าทั้งทางอะไม่มีไฟ
มีผีแน่นอนที่นี่
ค่ะลองนอนดู
<laughs>
ผมอยู่มาตั้งแต่ห้าสิบกว่าปีเนี่ย
ห้าสิบกว่าปีแล้วเคยเจอด้วยตัวเองไหม
เจอแค่เป็นเงาร่างใหญ่ๆ แต่ไม่เห็นหน้า รูปร่างสูงประมาณสองเมตรกว่า ผมก็พยายามอบอกเขาว่าให้เข้ามาใกล้ๆใช่ครับ
อ๋อจริงเหรอบอกให้เข้ามาใกล้
บอกให้เขาเข้ามาใกล้ๆ ตั้งใจดูว่าคืออะไร เขาเดินมาห่างประมาณสามเมตร แล้วเขาก็เดินเดินเลี่ยงไป แค่ประมาณตีสองอย่างนั้นเคยเจอ
ตอนช่วงตีสอง
ใช่ครับ
พี่เคยเจอผีบ้างไหมมีไหมที่เนี่ย
มีนะคะ
เจอยังไงมาในรูปแบบยังไงครับ
เหมือนเราเดินทำความสะอาด อย่างเงี้ยค่ะ เราก็เหมือนเห็นเขา แต่ว่าตอนแรกเราคิดว่าเป็นเหมือนคนมาทำความสะอาดด้วยกัน แต่พอเดินผ่านไปอีกหลุมหนึ่ง คือเป็นรูปเขาอะค่ะ
อ๋อคือแบบคนนั้นเลยอะนะ
ใช่ค่ะ
ที่เจอคือเป็นรูปเขาเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้เจอกับตัวเลยเหรอ
ใช่ค่ะ แต่ว่าคนส่วนใหญ่เขาก็เจอเป็นเรื่องปกตินะคะ แล้วก็เจอ เจอคนเดียวกันก็เคยเจอ
ล้อมพีคมากเจอคนเดียวกันอะแบบว่าแล้วคนอื่นก็บอกว่าเอ้ยเจอคนนี้นะ
ใช่ค่ะ
ทันนี้นะผมก็เลยตัดสินใจนะครับผมอยากจะลองไปตั้ง Camp นะครับที่บ้านอากงม่าผมนะครับใช่ครับสื่อสารแล้วครับที่อากงม่าผมอยู่นะครับซึ่งผมก็จะชวนเพื่อนผมไปด้วยแต่ว่าผมจะไม่บอกเขาว่าอากงอาม่าผมอะเสียไปแล้วผมจะแค่บอกเขาว่าไปนอนบ้านอากงม่าผมกันบ้านหลังใหญ่มากแล้วเดี๋ยวดูนะครับว่า reaction เขาจะเป็นยังไงวันนี้นะครับเดี๋ยว Patrick จะพาทุกคนไปนอนบ้านอากงม่า Patrick
โอ้ นอนบ้านเจ้าสัว
คือพูดเลยว่าเขาใจดีมาก แล้วก็เราไปอยากจะกินอะไรก็กินได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
อารมณ์แบบว่าอากงอาม่าแบบหลานๆมาบ้านก็จะอยากให้กินข้าวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
โหเป็นเกียรติมากเลยฮะ
Grandma อยู่คนเดียวเลยอยู่กับ Grandpa
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเขาอยู่ด้วยกัน
เอ้ยมันเลยจุดจีนมายังวะขออั่งเปาอากงอาม่าไหม
อะไรนะอั่งเปา
ขออั่งอั่งเปาดีกว่าเดี๋ยวซ้อมก่อนอากงอาม่าครับผมขอแบบซองแดงนะวันนี้
ก็คือเดี๋ยวเราจะขึ้นรถกันไปเลยจะเตรียมของมาให้หมดแล้ว
อืม
ห้านาทีครับ
แล้วที่จำทางอากงได้ไหมเนี่ย
จำไม่ได้ว่ะ
ฮะบ้านตัวเองจำไม่ได้นะแต่นี่ตีหนึ่งอะนะดูดิ อากงจะอยู่ไหมเนี่ย
ไม่อากงเขาชอบมาดึกๆคออยู่เยอะแล้วเขาแบบคนแก่แล้วเขาก็แบบไม่ค่อย
ฮะ อ๋อ
จริง
Five minutes.
เฮ้ย เนี่ยบ้านกง จริงปะเนี่ยถามจริง Patrick อันนี้กูไม่เอาแล้วอ่างเปาอ่ะบอกเลยเฮ้ยกลับกรุงเทพดีกว่าไอ้เหี้ยนอนเนี่ยนะถามจริง
ถึงแล้วครับเพื่อนๆลงกัน
อะไรเนี่ย
จี พี เอส น่าจะผิด
เออ
right?
โอ้โหไอ้เหี้ยพัดเสียงแล้ววะกูไม่ได้กดอะไรเมื่อกี้เนี่ย
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยเหี้ยหลอนจริงนะ Patrick
โอ้ย
เหี้ยขนลุกกันเนี่ย ผมขนลุกกันเนี่ยของจริง
คือจะบอกว่า Patrick เพิ่งมาที่นี่ไม่ไม่กี่วันที่ผ่านมาแล้ว Patrick ได้ interview แบบถามคนแถวเนี้ยว่าแบบเคยเจอไหม
เดี๋ยวเขาบอกว่า
ทุกคนบอกเจอ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังตั้ง Camp มานะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเจออากงอาม่าผมนะครับ
อันนี้ผมไม่ได้มาลบหลู่นะครับส่วนอ่างเปาที่ผมพูดแล้วผมล้อเล่นนะฮะ
เขาบอกว่าคนจีนให้เคาะก่อน
เคาะไหน
เคาะตรงเคาะ
อันนี้ใช่ใช่
เนี่ยนะ
ใช่เขาอยู่ข้าง
เฮ้ย ไป กลับกรุงเทพกัน เรามีเดินสำรวจได้ปะ
รีเราต้องไปเดินสำรวจไงแต่ว่าที่เนี่ยมันใหญ่มากเราจะต้องนั่งท้ายกระบะกันไปแล้วก็เดินลง
อะไรครับเนี่ยทิกเอากูทำอะไรเนี่ย
ต่อไปเราทำหมูกระทะกินกับอากงอาม่านะครับ
ต้องเคาะตะเกียบเคาะถ้วยเรียกอากงวะ ต้องเคาะปะ
เออ
อากงอาม่าเฮ้ย เฮ้ยอาทิตย์ยา
ไอ้
เหี้ยกับล้มสงสัยผมจะซีเลงแล้ววันนี้ เจ็ดกลัว
ไอ้เจ๊มันเคยเจอผีเจ๊เล่าให้ฟังดิ
ไปหาครอบครัวที่ภาคใต้ที่พัทลุงแล้วก็นอนบ้านแบบ my dad my mom แต่ว่า mom กับ dad เขาอยู่อเมริกาไปนานแล้ว เหมือนจะ รู้สึกแบบมีคนแบบให้นอนเลยแบบ
อ๋อคือเหมือนกับว่าพอกำลังล้มตัวนอนแล้วอยู่ดีแบบสลบไปเลย
ใช่แบบทำแบบนี้แล้วก็นอนเลยเหมือนฝันแต่ว่าฝันในห้อง
ฝันว่าอยู่ในห้อง
แล้วก็มีเสียง my girlfriend แบบ พูดแบบ baby you แบบ sleep yet อะไรแบบนั้นเอาแบบอ้าว ไม่ได้โทรแบบไม่มีเสียงแล้วก็เปิดโทรศัพท์ดูหน้าตัวเองจะเป็นแบบเหมือน demon I don't know how to say
อ๋อปีศาจ
ตา จะติดกันแล้วก็ ปากปิด อะไรแบบนั้น
ใช่เหรอ
แล้วก็เอาแบบ เอาโทรศัพท์แบบนั้นแล้วก็ทำแบบนี้รู้สึกแบบจริงในฝันแล้วก็ตื่นแบบพูด
ผมผมถามได้หน่อยตอนนั้นอะเติมไหม
เติมไหม
ไม่ได้เติมเลย
มึงเล่นอะไร
อันนี้จริง
เฮ้ย ไออาร์บีมกดว่าเหมือนกัน
ไม่ได้กดฮะกี่มือตอนแรกกูจะหยิบไปนี้แล้วสักพักเสียงมาเลย
ขึ้นแช่เหรอ แต่เราไม่ได้กดขึ้น หรืออาม่ามาเตือนเปล่า
อืมเฮ้ยโหใช้ได้ว่ะคุณพัด
ผมมั่วผมมั่ว
เคยกางมาก่อนปะ
ฮะ
อันนี้ไม่มีไม้
เรารู้ได้ไงว่าจะเสียบอะไรยังไงอ่ะ
เอ้า
ตาม
พูดเปล่า
อันนี้
ไอหมีทำอะไร
จะกลางเนี่ยจะนอนใกล้ๆอากงมาก โอเค ตอนนี้เต็นท์เราเสร็จแล้วนะครับ เอาจริงๆพัดแม่งแบบว่า เอ็ม วี พี เลยแม่งกางให้พวกเราหมดเลย
ไม่ไม่ช่วยกันช่วยกัน
สามสี่ห้า นี่ครับ ขึ้นมา survey กันนะครับ
ชิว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 
ไม่ออกกันเฮ้ย
เฮ้ย กลัวเหมือนกันนี่หว่า
ไม่กลัว
กลัวเหมือนกันนี่หว่า
กลัวอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องแบบไป survey แถวนี้นะครับ เพื่อนๆทุกคนไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นห้ามวิ่ง
กูกระโดดนะ กูไม่วิ่งกูกระโดดเคจัมป์อะเคยได้เลยเอฟอะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเคจัมป์อะ
คือภารกิจของเรานะครับคือเราต้องมาทำตามเรื่องเล่านะครับ ว่าที่นี่ตามเรื่องเล่าว่ามันมีอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยดูดิ ตอนนี้คือแบบมืดจัดนะครับ
น่ากลัวมากครับ บอกเลย กี่ศพวะเนี่ยในเนี้ยเป็นพันอ่ะ
โอ้ยเยอะเกิน
ใช่ไหม อุ้ย เข้าไปได้นู่นเลยอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยนกนก
โอ้โหเช็ดดูบรรยากาศดิ เฮ้ย
อะไรวะ
ซีรีส์
โทรศัพท์พูดเอง
ซีรีส์
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย โอเค
อะไร
นั่นน่ะดิ It go round and round
round and round
round and round
เฮ้ยมีอะไรอ่ะ
อะไร
ดวงไฟ
yeah, yeah,
สะท้อน
What is that? What is that? Actually, what is that?
เฮ้ยใครยืนอยู่ไอ้สัตว์เออมันมีตาอะไรไม่รู้ผมเห็นเหมือนกันนี่ไงหมา
ไหน
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
เห็นแล้ว
เฮ้ยแมวจริงว่ะ
กิจกรรมต่อไปของเรานะครับคือจะเดินสำรวจกันนะครับแต่ว่าเกมนี้จะต้องเดินไปทีละคนนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องหาคนแรกก่อนเลย
น้อยออก
อุ้ยสองคนยิงฉุบ
ไปยิงฉุบ
คนแรกโดน
เหี้ยใช่เหรอ
เอายิงฉุบ ฉุบ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
Squid Game
ฉุบไอ้ ไอ้เหี้ย What the fuck
Good luck, good luck, have fun.
Good night.
เฮ้ยเฮ้ยอย่าแกล้งนะทุกคนต้องเดินมาด้วยกันนะ ตอนนี้ผมก็ เป็นผู้แพ้ครับต้องมาเดินคนเดียว เชี่ยหลอนมาก เฮ้ยอย่าแกล้งดิ เฮ้ยสามสิบวิแล้วมาดิ
ไปก่อนเดี๋ยวเดินตามไปเดี๋ยวเดินตามไป
เฮ้ยชัวร์นะ
โอเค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 
เหี้ยกลัวแล้วเนี่ยขาก้าวไม่ออกกันเนี่ย
เออเนี่ยนี่คือปล่อยล้างเลยแบบว่าไม่มีใครมาดูแลไม่มีใครกวาดเลยด้วย
บางคนเขาก็ปล่อยล้างอะไรอย่างเงี้ย
ชื่อคือแบบหายไปหมดแล้วอะ
เชี่ยตรงนี้ไม่ไหวจริงว่ะ โอ้ ดูดิ น่ากลัวมากทุกคน เหมือนมันจะมีคนนะ เฮ้ยเสียงอะไรอะ
Run.
เสียงอะไรไม่รู้ จริง
ๆวิ่งมาแต่ไกลเลย
ไม่รู้คนหรือเปล่า
ในในทำมาเป็นวิ่ง ทำเป็น
ไม่ได้ทำเป็นวิ่งไปดูด้วยกัน
ไม่เห็นได้ยินอะไรเลย
มาแล้วมาแล้วมา
Look behind me. It's pretty crazy.
I'm coming with you. <laughs> Fuck that shit. Bro, there was something, there was a sound of on, on the truck. Like, dude, I'm sorry, nah. I'm coming with you.
If we get lost, we should go back.
There's two ways to find out. One, scream their name out loud, hoping they respond. Two, follow the light.
โอเค ตอนนี้นะครับ ผมกำลังแอบพัดอยู่นะครับ เขาไม่เห็นพวกเรานะครับ ต่อต่อไปเราจะเดินลงไปเอารถนะครับ เขาไม่เห็นแล้ว เอารถ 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 ไปเร็วไปเร็ว
คือตอนนี้เหมือนกับว่าเราจะหลงกับพวก Patrick แล้ววะไอ้ที่มันไปไหนกันเนี่ย ไปเราไปด้วยกันสามคนเลยแล้วกันอุ่นใจกว่า เมื่อกี้พอมีเสียงลมพัดอะเราจะรู้สึกแบบขนลุก
มันมากกว่าขนลุกมากกว่าตอนที่แบบมีเสียงที่อะไรมาจากไหนไม่รู้อะผมยังกลัวเลยผมว่าเจ็ดรอกูด้วย
ใช่ไหม เฮียแล้วมันไปทางไหนเนี่ย
เออ มีทางไป
เฮ้ยอันนั้นอะไรอะมันเหมือนมีบ้านอะไรด้วยนะเหมือนเป็นบ้านร้างป่ะวะเฮ้ยมีห้องน้ำว่ะปวดฉี่พอดีเลยเข้าห้องน้ำได้
ขออนุญาตก่อนไหมขออนุญาตเขาก่อน uh, sorry about this. Have you have permission to go in the toilet? If it's yes, please send us a signal.
เข้าไปสำรวจห้องน้ำก่อน
อุ้ย
อะไรเฮ้ยอย่าตกใจอย่าวิ่ง
ไม่อีก
ใจเย็นใจเย็น
ไม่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 นี่ไม่ไม่ dragonfly
เฮ้ยเชี่ยอะไร
เออ
อันนี้เป็น signal ไง
ฮะ
ผมว่า signal อันนี้คือไม่ให้เข้า ผมว่านั่นคือ signal ไม่ให้เข้า
No แอบบี้บอกถ้าถ้าให้เข้าต้องมี signal
เฮ้ยงูงูเห่างูเห่า
เชี่ยจริงดูดิ
โอ้
งูเห่ามีดอกจันลงคอเห็นไหม
ผมว่านั่นคือ signal ดิ
ไม่ไม่เข้าแล้วไม่เข้าแล้วสัตว์ signal
อันนี้ signal จริง
ของโอ้ยขนลุกเฮียขนลุกจริง
โอ้โห เฮ้ยมาลึกมากเลยเนี่ย เฮ้ยเจอแล้ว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 นะครับส่องไฟอยู่ข้างหน้าแล้วเห็นไหม
อะไรอ่ะเฮ้ย
นี่รถ
ใช่เหรอ
คนช่วยพวกเรา
เออ
ผมว่ารีบไหม
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
<laughs>
ถ้าพูดถึงเรื่องผีแล้วไม่เล่นผีถ้วยแก้วก็คงไม่ได้นะครับ เพราะสิ่งต่อไปที่เราจะทำนะครับก็คือเล่นผีถ้วยแก้วนะครับ แต่ว่าทีมอ่ะลืมเอาแก้วมานะครับ เพราะฉะนั้นผมก็คงต้องหาแก้วแถวนี้แหละ เราเจอแก้วนะครับ แล้วพัดนะครับ
เฮ้ยไม่เอา
เฮ้ยเอาน้อยออกเอาน้อยออก
ไม่เอา
เอาน้อยเอาน้อยออกมา
เฮ้ยวันนี้ไม่เอาอ่ะกลัว
เอาน้อยเอากูแอบพี่ออก
ไอ้เหี้ย น้อยออก
อ่าออก
วัน two three เฮ้ย
ไอ้พัด
โอ้ยดูดูเชี่ยกูทุกทีเฮ้ยเอาใหม่โอ้หน่อยออกกินนะเอาไปแล้วไปแล้วไป
แต่โชว์แก้วดิ
นี่
ถือไว้ต้องถือไว้
เราจะเราจะเอาอันนี้ไปเล่นนะ
What's it for? This
กูโดนตลอดเลยอะไรก็กูไอ้เหี้ยแล้วเป็นคนคิดเองหมดเลยนะตั้งแต่โดนเต็นท์กูก็กางให้กูยังต้องมาเอาแก้วอีก
เดี๋ยว step ต่อไปนะครับคือการอัญเชิญวิญญาณเข้ามาสถิตในนี้ แต่ว่าใครจะเป็นคนเชิญครับ
โอ้หน่อยออก
โอ้น้อยออก
เฮ้ยกูรอด
เอามึงเป็น
ไม่ไม่โอ้หน่อยออกโอ้หน่อยออกนะโอ้หน่อยออก
โอ้น้อยออก
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้น้อยออก
เอา
อ่ายิงจบจบโอเคโอเคสอนกูหน่อยกูไม่เคยทำ
จุดธูปวันเต็มแรกครับ พูดตามพัดนะ Patrick ขออนุญาตอัญเชิญ
ไม่ได้ขออนุญาตอัญเชิญ
ดวงวิญญาณณที่แห่งนี้
ดวงวิญญาณณที่แห่งนี้
จะผีตายโหงก็ดี
จะผีตายโหงก็ดี
หรือผีไร้ญาติก็ดี
หรือผีไร้ญาติก็ดี
หรือผีที่มีญาติก็ดี
หรือผีที่มีญาติก็ดี
ให้มาสถิตณที่แก้วแห่งนี้
ให้มาสถิตณที่แก้วแห่งนี้
เพื่อให้ Patrick พิสูจน์ว่า
เพื่อให้ Patrick พิสูจน์ว่า
ดวงวิญญาณที่นี่มีจริง
ดวงวิญญาณที่นี่มีจริง
หรือไม่มีจริง
หรือไม่มีจริง
จงมาด้วยเถิด
จงมาด้วยเถิด
อ่าเปิดแก้วเลยอ่าทูบเข้าไป
Alright โอเค จะถามว่ามีดวงวิญญาณอยู่ในแก้วนี้แล้วใช่ไหม Oh dude that's a spider.
Dude, there's another one over here too.
เฮ้ย
เฮ้ย yes.
เฮ้ยเยี่ยมึงมีจริงว่ะ
I say yes.
ดูวิญญาณคอดูดเอ็นไทยได้ไหม
โอเคเหรอวะมันไม่ขยับ
เออเออไม่
ก็อาจจะได้
ไอ้ยังจะดูดอะไรไปขอถามมาคืนนี้ดวงวิญญาณอยากจะไปนอนเต็นท์กับใครครับ
โอ้
เฮ้ย Dude I'm actually not moving dog.
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยไปไหนวะเนี่ย
เฮ้ย
Dude, where where the fuck is it going?
เฮ้ยทอทหารว่ะ
มันจะไปอีกแล้วไอ้เชี่ย
เฮ้ย
มันจะไปไหน
เออ
เฮ้ยตะลีทอทหารตะลีกอไก่อ่ะ
Patrick
Patrick จริง
ชิบหายแล้ว
กูว่ามันกูว่ามันแปลกๆเว้ยทุกคนเอาลองนิ้วเอานิ้วออกปะ
เอาเดี๋ยวออกพร้อมกัน
โอเคหนึ่ง
สองสาม
สองสาม เดี๋ยว episode นี้เราจะรออีกประมาณเจ็ดวันนะครับ ดูว่าพัดจะตัวบิดตัวงอไหม ขั้นตอนสุดท้ายต้องเสิร์ฟชาใส่แก้วนี้
ฮะ แล้วกิน
คนน้อยออก
ไม่เอา เชื้อโรคแดกเข้าไปทีเหี้ยเปิดป่องไง
เปิดป่อง
เปิดป่อง
โอเค โอเค ก็ถือว่าเราได้ถามคำถามมาละอันนี้เป็นของขวัญให้พัดกลับบ้าน
เฮ้ยไม่ได้ต้องเอาไปคืนด้วยกัน
ไม่ว่าจะคนหรือผีหรืออะไรก็ตามอ่ะผมก็ไม่ชอบการขโมยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเอาแก้วไปคืน แล้วหลังที่เอาแก้วไปคืนเสร็จแล้วเนี่ย พวกเราก็ตัดสินใจว่าเราเหนื่อยกันแล้ว ก็เลยไปนอนกันดีกว่าเพราะฟ้าเริ่มจะสว่างกันแล้วนะครับ Good morning.
Morning, baby.
โอเค เดี๋ยวเราจะมาตลาดเช้านะครับ แบบว่าตรงนี้จะมาหาแบบ breakfast กินกัน
feel ดีนะ
feel ดีปะ หลังที่พวกเรากินข้าวกันเสร็จแล้ว ผมก็มีไอเดียว่าผมอยากจะไปแจกของให้คนที่มาที่สื่อสารกันนะครับ โดยการที่ผมจะไปซื้อน้ำแล้วไปโปรยดอกไม้ให้พวกเขากันนะครับ เพราะว่าตามความเชื่อของคนจีนนะครับว่าถ้าเราโปรยดอกไม้เนี่ยเขาจะทำให้เราโชคดีนะเจริญรุ่งเรืองนะครับ เห็นหนูปะน่ารักมากเลยเหมือนหลานมากับอากงอาม่าอะไรเงี้ย เห็นแล้วแบบคิดถึงกงม่านะ
เปิดไปปุ๊บซื้อลอตเตอรี่อยู่
ลอตเตอรี่ สวัสดีครับ มาโปรยให้ไม่ไม่คิดตังค์เห็นน่ารักครับน้องแบบมากับอากงอาม่า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
น้ำมาด้วยครับ
โปรยไหม
เอาน้องกลัว
น้องกลัว
หนึ่งเอาไม่เอา
ไม่ไม่ไม่
ไม่เอาไม่เอา
อ๋ออ๋อส้มส้ม
ส้มโอเคส้มโอเคครับส้มโอเค
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเอาน้ำมาฝากแพ็คนึงอะไรเงี้ยไม่คิดตังค์ครับแค่อยากมาช่วยเฉยๆอะไรเงี้ย
อ๋อสวัสดีครับ
นะครับ ครับผม
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีกันนี่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเพื่อนกูว่ากูต้องซื้อแล้วต้องซื้อหวยแล้วล่ะอ่ะกูรั่วเหี้ยกูรู้สึกเปียกอ่ะสวัสดีครับ อยากเอาน้ำมาให้อะครับ แล้วก็อยากจะโปรยดอกไม้ให้เลยครับ ไม่คิดตังค์แล้วอยากทำอยากทำให้เฉย
ไปพบไปว่าผิดกว่าบอบออีอะไร
ขอบคุณครับสวัสดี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 ครับ
ครับเออพอดีพวกเราอยากจะช่วยอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
ไปหลายๆบ้านที่มาไหว้
ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ขออนุญาตครับขออนุญาต
แพ็คเดียวก็พอลูกจะได้ให้บ้านอื่น
ขออนุญาตครับ
ขออยาก
อ๋อครับใช่ครับ
อยากช่วยครับโอเค
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาน้ำมาฝากครับ
ขอบใจนะหนู
ครับผมครับ
ครับ
แล้วก็ถึงเวลานะครับที่ผมต้องบอกลาอากงม่าผมนะครับ แต่ยังไงก็ตามผมก็ไม่ลืมทำความสะอาดบ้านอากงม่าให้นะครับ แล้วก็โปรยดอกไม้ให้อากงอาม่าผมด้วย ผมก็คิดว่าเทศกาลเชงเม้งเนี่ยเป็นเทศกาลที่ทำให้ได้กลับมาเจอญาติๆกันนะครับเอาไว้ครอบครัวที่ไม่ได้เจอกันเป็นปีได้มานั่งทานข้าวกัน แล้วก็ได้พูดคุยกันในสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละปีนั้น ก่อนกลับผมก็เลยพาเพื่อนๆมาถ่ายรูปกับอากงม่าครั้งสุดท้ายแล้วก็ลาเขากันนะครับ แล้วก็แน่นอนว่ายังไงปีหน้า ผมก็คิดว่าผมคงกลับมาเจอพวกเขาอีก ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องอังกฤษผมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมมีอีกช่องหนึ่งแล้ว แล้วถ้าเพื่อนๆไปติดตามเนี่ยจะได้เห็นคลิปที่ไม่เหมือนในช่องไทยด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
ไม่มีหรอกใจแข็งหน่อย
โอ้ shit
ไหนอะ
เขียวๆนี่
เนี่ยนะ โอเค
ไอ้เหี้ยพัง